สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลั่าเพลิน OFFlClAL ค่ะ อิแร้งคอคำสาวรายงานวันนี้ จากสถานการณ์ตรงนะคะ ไปชมบรรยากาศการตั้งเวทีละค่ะพยายามเต้นผู้นั้นผู้นี้กันค่ะพี่น้องคะ ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์ใหญ่ค่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ โอ้ยหนูดีเกิน ผู้กีดขวางทางจราจรเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังตั้งเวทีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เต็นท์ใหญ่ค่ะพี่น้องเต็นท์รวมนะคะ หมอลำเต็นท์ใหญ่พี่น้องค่ะ ทางนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเต็นท์พี่ปันสีม่วงค่ะพี่น้อง พี่ปันปันเต็นท์สีม่วงครับผม อันนี้ อันนี้จ๊ะเอ๋อันนี้เต็นท์ใครเอ่ย เอ้า เต็นท์นุ้งอิงบ่นี่ เอ้านุ้งอิงคือมีหลายป้ายแท้
มีบักหลาย
ป๊าด
มีแต่รูปเป็นตาซังบางเนี่ย
จื่อรูปเพิ่นบ่ได้มื้อวานเพิ่นรูปอัน อีกรูปหนึ่งมื้อนี้เพิ่นอีก โอ้ เลือกไซส์ได้ตามใจชอบค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เพิ่นเป็นผ้าม่านน้อยพี่น้องอีหล่าวันนี้น้องวิ่งสองงานค่ะพี่น้องมีไลฟ์สด ด้วยนะคะ มื้อนี้เพิ่นแล่นสองงานมื้อวานเพิ่นบ่สำบายพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นพี่ปันอยู่ข้างเวทีเลยค่ะพี่น้อง เป็นไปอีกไปบุกทางพุ่นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นรถขนอุปกรณ์ อันนี้เป็นไฮดรอลิกนะคะ อันนี้เป็นเต็นท์พี่อ๋อมแอม เป็นพี่อ๋อมแอมอยู่ทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเต็นท์แม่แก้มค่ะพี่น้อง เต็นท์แม่แก้ม พี่ออน อันนี้เป็นเต็นท์หนูเองนะคะ เต็นท์ป๋อมแป๋มค่ะพี่น้องค่ะ พี่เล่มามีพี่เล่จัดของซอยสำบายสำบายค่ะพี่น้อง คันเจ้าของมา มื้อใดเจ้าของมาเองโอ้ย ชั่วโมงหนึ่งก็บ่แล้วคาเล่นคาหัวนำหมู่หลาย อันนี้เต็นท์ใครอ่ะ อันนี้เต็นท์ใครไม่รู้ แต่ว่าเต็นท์พี่ฮอนดี้อยู่ตรงไหน อืม หนูไปหากวนหมู่กันค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เจอมิเห็นเต็นท์อีหลาเต็นท์พี่ปันปันเต็นท์พี่อ๋อมแอ๋มเต็นท์ป๋อมแป๋มเต็นท์แม่แก้มนะคะ แม่ลุงนะคะแม่ลุง แม่ลุงอยู่เต็นท์นี่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ อีแม่จั่งใดคือมาได้มาอยู่เต็นท์ใหญ่กว่าหมู่แท้
มันอยู่นี่แต่บัดใดเด้นี่
ป๊า
เจ้าที่เด้นี่เจ้าของที่
ด เจ้าที่พี่น้องคะเจ้าที่ โอ้มาว่าดี
อยู่จนชินแล้วเนี่ยอยู่จนชินแล้ว
ป๊าด โอ้ย แม่อย่าใส่คำว่าเจ้าที่เถาะ ใส่คำว่าเจ้มาเฟียไปจั่งซี้ เจ้าที่เขาก็ต้องมีศาลตั่วเนาะ
อุ้ย โอ้ยบ่เจสองเนี่ย
โอ้ยว่าให้เจ้าของไปทั่วไปที
บ่มาเสียหรอก เสียมาหน่อยแต่มอด
แม่เรามาแต่รัตนศิลป์ เขาว่าเรามาเป็นตลกแหมแม่
เด้แม่นบ่
เขาล่ะว่าเราบ่มาเป็นหมอลำ
เด้มันคือตลก
ที่ที่แรกล่ะก็เชื่ออยู่ว่าอีแม่มาเป็นหมอลำ
เออ
เบิ่งไปเบิ่งมาอีแม่ก็เป็นตลก ฉะนั้นแล้วแม่ลุงคือ
ทำไม
ดาวตลกสาว
โอ้ย
เราต้องพัฒนาค่ะ ป๊าด
มาก แต่ไม่มีปัญหาสำหรับง้อน้อยแล้วก็ทีมงาน
สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปทางนี้ค่ะพี่น้องค่ะ บางหันย่างอ้อมเต็นท์แล้วเดี๋ยวนี้ เดินหน้าเวทีค่ะอีพ่ออีแม่ บรรยากาศตอนนี้นะคะ กว้างขวาง สถานที่กว้างขวาง
กว้างขวางไหมคะ
กว้างขวางพี่ได้กี่
กว้าง
ถ้าฝนตกลงมาเป็นยังไงคะ
คลิปแล้ววันนี้
จื้นไหมคะ
ไม่จื้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นปูนค่ะ
พี่ป๋อมแป๋มได้สิบสี่คลิปแล้วครับมื้อนี้
สองคลิป
เอาสอง
สองคลิปนี่ล่ะ แก๊งนี้มึนค่ะพี่น้อง มึนมึน
นี่จากงานกับพ่อเราเนาะ
มึนหายมึนขาดพี่น้อง
ไปใช้กับพ่อกัน
จะมาพ่อพี่ป๋อมแป๋มอะไรพี่ป๋อมแป๋มที่ยุทธานีตลอด
ว่าไม่ได้มือละเศร้าที่
มันเริ่มเริ่มบูลลี่หนูแล้วพี่น้องค่ะ หนูหนีก่อน
ถือกล้องตลอดเลยตอนนี้
หนูหนีก่อน
ตาเลยตลอด
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้อง
ป๋อมแป๋มค่ะ
ป๋อมแปมเพชรบ้านแพงเป็นไงบ้างลูก
ค่ะ
ตั้งแต่มาออดิชั่น
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากสู้ไหวไหมล่ะสองสามร้อยงาน
ไหวค่ะ
ไหวตัวเล็กๆเอวบางๆอย่างนี้
<chuckles> ไหวค่ะ ใจเต็มร้อยมากเลยค่ะแบบ
ใจเต็มร้อย
มีงานทำทุกวัน แล้วก็พี่ๆในวงแฮปปีมากๆเลยค่ะ
happy มากใช่ไหม มีความสุขมากกับทีมงาน
เหมือน ใช่
แล้วก็เห็นโชว์ของของแปมปีนี้เป็นยังไงบ้างลูก
โอ้ยท้าทายมากเลยค่ะ ฉีก ฉีกแนวมาก
ฉีกแนวใช่ไหม
ค่ะ
โดยเฉพาะเพลง
ยมบาล
ยมพบาลร้องได้เต็มเสียงเต็มปากมาก
ใช้เสียงเยอะมากเลยเพลงนี้
เออ แอบดูแอบเป็นกำลังใจอยู่ข้างล่างนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องป๋อมแปม
ฝากติดตามด้วยนะคะ มีโอกาสกลับมาเบิ่งหน้าเวทีนะคะอีพ่ออีแม่ค่ะ มาชมความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะคะ
โดยเฉพาะมาแรงเชิญชวนแน่นี่เชิญชวน
มื้อแลงค่ะพี่น้องคะ วันนี้อยู่ที่หมอชิตค่ะพี่น้อง รับรองว่ารับประกันความมันล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องคะหมู่บ้านอยู่ป่าจีนก็ล้านแตกค่ะ
อืม นวนครล่ะ
นวนครก็แตกเหมือนกันค่ะ
ขนาดมีแต่ขี้ตมนะหน้าเวทีนะ
แม่นค่ะ แต่ว่าจะเกิดผู้ใดอยู่นำหน้าฮ้านเต็มอยู่ มีแต่เกิบคู่แพงๆเพิ่นซื้อมาถอดถิ้มคือได้ดอกค่ะ
พอพ่อลืมเอาถุงปุ๋ยไปนั่งมันจะเก็บเก็บไปล้างกาย
<chuckles> แต่พ่อมันคนละมันคนละสี แต่บ่เป็นหยังเราใส่แบบว่าแกมโบ
แฟชั่นเนาะ
ข้างข้างหนึ่งสีหนึ่งคนละยี่ห้อ <chuckles> อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยที่หมอชิตสองวันนี้ด้วยนะคะเจอกันตอนเย็นค่ะขอบคุณ
อ่าขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจเด้อนี่
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งนางเอกตาตาหักนะครับน้องป๋อมแป๋มเพชรบ้านแพง
<chuckles> พี่นาเป็นตลกค่ะ <chuckles> นี่แหละค่ะบรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีฝนค่ะมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งสบายใจค่ะพี่น้องค่ะ โล่งมากๆเลยนะคะ อา สะออนฟ้าพี่น้องคายอ้อหมอคายอ้อหมอลำนี่แรงค่ะพี่น้องค่ะ สาวน้อยน้อยที่จะไม่ได้เล่น ถึงจะตกก็ตกปรอยๆ แต่ว่าได้เล่นตลอดเหมือนตกมาคักๆพี่น้อง อันนี้คือป๋อมแป๋มเพิ่งมาอยู่ป๋อมแป๋มโอ๊ยสุดยอดคายอ้อเลยค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนจะตกแรงตกแป๊บเดียว เล่นได้เสยพี่น้องค่ะ เล่นต่อได้เสยนี่ล่ะค่ะบารมีพ่อโจบารมีคุณแม่สุภาพบารมีวงเพิ่นค่ะพี่น้อง อีหล่าอุ๋งอิ๋งคาถานี้ไล่ฝนได้ ขอแบบเขาเรียกว่าขอกำลังใจก็ได้นะคะ หรือว่ามาลัยออนไลน์ก็ได้ หนึ่งคาถา เขาเรียกว่าหยังเหมาๆอุ๋งอิ๋งเหมาๆหนึ่งคาถาสวดจบในบทเดียว สวัสดีค่ะ น้องหยกสู้ๆนะคะ สุดๆค่ะ บรรยากาศพี่น้องคะมวลซืนโฮแซวอยู่แบบเป็นกันเอง อย่าลืมไลฟ์สดวันนี้นะคะ เหมาเหมาหนึ่งวันเก้าสิบเก้าบาท สามวันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าวันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่น้องเหมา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 ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับดิฉันนะคะ อิแร้งคอคำรายงานขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้มานะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ